ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่กลางตลาดสด อ่าอำเภอ หล่มสักเนาะจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เขามาอยู่ในตลาดสดแล้วก็มาอ่าเห็นตลาดเห็นแม่ค้าแม่ขายเพิ่นนั่งอยู่นี่ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ วันที่สิบ สิบสิบแปดมีเมษาเนาะ เอ่อถามว่าถามแม่สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เราขายปลาร้าเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ ปกติปกติในสงกรานต์คนหลายบ่
ก็มีกว่าหลายกว่านี้เด้ค่ะ
หลายกว่านี้แน่
เออ
เอ
แต่นี่มันยักมีน้อยเด้ก็เขากลับงานกันแล้ว
อ ยังมีเนาะ ครับแล้วตลาดเฮานี่คนสิหลายย่ำใด
มันบ่หลายแล้วค่ะ
ปกติ
มันเรื่อยๆไปแบบนี้เลย
อืม
เรื่อยๆไปไป
นี่นี่คิดว่ามีคนได้เนี่ยเพราะหลังสงกรานต์เนี่ย อีกจากคุณนะอีกเก้ามือ
อ๋อ
อันนี้ให้ถามจากหน่อยนะคะ
สิบมือไปยังน้อยกว่านี้
ฮะ
แม่นอันหยังก็อันเพิ่นชื่อว่าใหญ่หน้ายานอันหยังคะ
<laughs> แมนแมนแมนผมนั่นล่ะ
โอ้ เออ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 แม่นบ่
อันอันนี้แมนครับ
ค่ะ
อันนี้แม่ค้าขายเสื้อผ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อปกติเสื้อผ้าเขาสิขายได้ช่วงระยะ ประมาณ
มันบ่มีระยะเลยค่ะเดี๋ยวนี้มันเงียบมานานตั้งแต่โควิดมานี่เงียบเลยค่ะ
เงียบเลยแม่นบ่เอาช่วงเขาจะเปิดตลาดเนี่ยก็ยังยังบ่ดีขึ้นบ่คือจังได
ค่ะ ยังบ่ดีค่ะ แต่ว่าเทศกาลไอ้สงกรานต์นี่ก็พอมีคนแด่นี่เพิ่นก็เริ่มกลับกันหมดแล้วค่ะเห็นนะ
ยังบ่ดี พร้อม
คนตกงานมาหลายตั้งแต่โค
อ๋อ
อืม
วิดอ่ะ
เออ
ก็มีแล้วทีนี้ตลาดก็เกิดขึ้นเต้นเนี่ยคนตกงานมาเปิดตลาด
อืม
มาเปิดตลาด
ตลาดนัดตลาดหมู่บ้านมีแทบทุกมื้อเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เขาก็มาเข้าตลาดกัน
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แล้วนี่ตลาดเฮาคนสิบ่ใครหลายปานใดเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ยางจะละตำกันเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็อยู่กันไป
ครับครับครับ
เสื้อผ้ากับบางมื้อก็บ่ได้จากตัวก็เป็นไปได้ค่ะมีค่ะ
ครับพี่น้องครับอันนี้ฟังฟังจากคำบอกของของแม่ค้าเพิ่นเพิ่นเว้าเด้อ บางครั้งบางคราวเนี่ยก็แทบสิบ่ได้แล้วว่าอันนี้เราก็เราก็อยู่ได้แต่ว่าค่าแผงค่านี่แพงบ่
บ่แพงค่ะ
บ่แพง
ค่ะ
อนุญาตถามค่าแผงเดือนหนึ่งเพิ่นเอาเท่าไหร่
เพิ่นเก็บเรานี่วันละสามสิบบาท
โอ้วันละสามสิบบาทเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จ้ะ
เข้ามันเออแม่ค้านี่ก็ในราคาเดียวกันบ่
บ่ค่ะแล้วแต่แผงน้อยแผง
แปดบาท
จ้ะ แผงน้อยเราโต๊ะเดียว
แปดบาท
แปดบาท
โต๊ะเดียว
<laughs>
เออมิตรก็กลัวเอา
อันนี้ของเรามันมีสองฝั่งมีนี่มานี่
ครับขอ ขอพูดหลายๆที่ขออนุญาตยังเลาะไปทางนั้นเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องครับเป็น
เห็นแต่เพิ่นในโทรทัศน์เพิ่นออก
<laughs> เอาจังจังเธอเบิ้งช่องเบิ้งช่องใหญ่นะยาน Channel เด้อ ปลาลาโอ้ยสวัสดีครับโอ้จะมาสาดได้นอนเฝ้าเนาะ <laughs>
สบายนะ
ให้เบิ่งหน้าคักๆแหน่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นแต่อยู่ในอันโทรศัพท์แม่นบ่ค่ะ
เออ แมนครับ
ค่ะ
แมน
แม่นบ่
เอาน้ำปลาร้าจะเนี้ยเป็นตาแซ่บใช่ไหม
เออแซ่บก็ซื้อ
ปลาเด็กแซ่บปลาร้านัว
นอนขาย
เออนอนขายผู้เดียวเราสบายแห้งเถอะเด้ <laughs> เออได้ขายพ่อได้ขายบ่
ไม่ขายค่ะ
เออเออ สงสงกรานต์นี่ก็เป็นยังไงคนหลายบ่ แม่นหยังแม่เอาก็คือเก่านั่นล่ะแม่
ขอมึงคักๆแน่ โอ้ย เบิ่งแต่แต่อันกับอาจอยจุกจิกกับ
เออ เอาหวัดดีครับหวัดดี
มาซื้ออย่างครับ
มาสิไปหาพี่สาวอยู่พุ่นอยู่บนจึงโตนพุ่น ก็เลยเลาะเบิ่งตลาดหาซื้อของไปสู่เพิ่นกินบ่เคยเข้ามาโดนแล้ว มาตั้งแต่โรงหนังพุ่นเด้
ไลฟ์สดได้ไลฟ์สดได้
เออกะ
แฟนเด้อเนี่ยแฟนคลับเด้อ
แฟนครับ
แมน
แม่อยู่บ้านไหน
อยู่อันไอ้ห้วยละหงพุ่นละ
โอ้ยแล้ว
ทางน้ำหนาว ไปทางน้ำหนาว
คือ คือว่าคือไทยไต่แต่
เอาก็ใต้ก็ได้
แม่นบ่
ลาวก็ได้
ได้บททุนแนวเนาะ
ได้เบิด
เอาโต
โธ
สะอ่อนสะอ่อน
แฟนคลับมาเบิ้งดนตรีตั้งแต่อานุพดล
เออสาธุ
เออ
เออนั่นสมพรเด้อ
เออคุณจักเบิด นพดลรองพรอาจอยจูกจิก
เออ
ไอ้ใหญ่หน้ายาน
โบย
เออ ผู้จักเบิด
มาซื้อหยังมือนี่มาเนี่ย
ว้ายมากอันผ้ารถมากเขากู
พารถมาหรือรถพามา
เอารถพามา
เออก็ว่าสัน เฮ้ยละเออนั่นน่ะแม่หยังแม่หยังเนี่ย
แม่สังวาน
แม่สังวาน
แมน
แม่นบ่
เห็นนะยาน Channel บ่
นี่ค่ะแม่นค่ะ
เออแม่นบ่
อันนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เออแม่นครับกดเข้าไปครับ
ตามเลยเนาะ นี่เนาะ
ก็เห็นโตสดบัดมือนี้เอง
ใช่
สองสองอันติมีสองอันติค่ะ
เบิ่งตั้งแต่มาเล่นดนตรีลมสัก
สองอันอันนี้มีทั้งใหญ่หน้า
เออแม่น
แมนบอ
ยานอันนี้ใหญ่หน้า
ครับ
เออ
ยานแฟนเพจค่ะ
แม่น
เป็นแฟน
แต่
แต่
คลับ
ไม่มี
ทีนี้ช่อง YouTube ก็จะเป็นใหญ่หน้ายาน
มาตั้งแต่พุ่นมักจัง
อ่าฮะ
Channel
อาณานุภาโดนดวงพรเนี่ย
แมนแมนอืม
แล้วก็ YouTube ว่าอันนี้ไปเป็นเพจ
ตั้งแต่อันใหญ่นี่เป็นสาว
เอาไงมันคือเขาผมเฒ่าเขาเดียวเลย
เออก็ดีมาเท่าแล้วบัดเนี่ย
เท่าไหร่หกสิบกว่า
หกสิบกว่าแล้ว
เทียมเข้ามา
เออ
จ้า
ใหญ่หน้ายานแฟนเพจ
นั่น ก็สิแมนตัวลักษณะนี่เนาะแต่ว่าก็ยังนุ่มเนียนอยู่ได้ล่ะนะ
เออ ใจไม่เห็นตัวจริงอะ
อ่า
จังพอเบิ้งแล้วก็เบิ้งอย่างคือแท้
มันคือแท้ที่
พอซอนเบิ้งจังฮะเนี่ย
โอ้ขอบคุณ
ให้จับมือจากน้อยได้จับมือจับมือจับมือจากน้อยได้
ขอบคุณที่ยัง ขอบคุณที่ยังจำได้อยู่ เออลำรวยนี่ก็คือจังพี่น้อง
ทายแม่เอาเด้อทายคู่กับ
แม่ค้าแม่ขายเพิ่นเด้อ เพิ่นทักทายครับท่านผู้ชมครับอยู่จังอยู่
ขอโทษเด้อถ่ายคู่จักหน่อย
อำเภอลมสักท่านผู้ชมครับอำเภอลมสัก เนาะเขามาเยี่ยมตลาดเพิ่นเนาะมาก็อยากลงเหลงอยู่เพราะว่า คนมาสงกรานต์เขาเจ้า
ผีบ่ลอกเด้อค่ะเด้อลงเหลงซื่อๆเด้อ ผีบ่ลอก
เอออนุญาต
แม่ไทยเฮานี่แม่เธอไปเธอเนี่ยเธอ
เออเอาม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 า
เธอเธอเอากล้องเธอแล้วคอยส่งให้ฉัน
อืมนั่นเอา
โอเค
ครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใดก็ได้ เออขอบคุณที่จื้อได้เด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
เสียงก็จื้อเลยแล้ว
ไอ้ที่เสียก็จื้อได้แล้ว <laughs> เอ้ยเนาะท่านผู้ชมเว้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องก่อย
ซื้อนี่ไปให้เล่านะ
เออ ซื้อหยัง ซื้อเนี่ย หวดเลยที่
เห็นเราอยากได้แห้งอะนะ
อันเท่าไหร่ล่ะ
ตามรุ่นอันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ที่
เอาอันนึงเนี่ยสิซื้อไปข้าเจ้า นี่
ยังอีกอีดีก็มีเด้อแปดสิบ
บ่ <laughs> ซื้อไปฝากเพิ่นจักเพิ่นสิใส่แบบใดผมก็บ่ฮู้ อ่า
บางคนก็ใส่มวย
เออผมก็ใส่มวยปฏิว่า มาตลาดร่มสักบ่มีของติดไม้ติดมือบ่ปฏิว่าน่ะนะ อืมอ้าว
มากันหลายคนอยู่วะ
มาเท่านี้แหละครับ มาจากแต่งานทั้งอื่น
อ๋อ
ก็เลยแวะน่าสิเขาไปบ้านพี่สาว
แล้วพี่สาวอยู่
บ้านพี่สาวอยู่บ้านเชียงตน
ยังตัวเล็กเขา
อำเภอลมเก่า ครับนั่น หาสิบบาทเนาะ
จ้ะ
เอา ได้เลยท่านผู้ชมได้หวดเลยเด้อ หวดทั้งมวยก่อน
หวด
เออหวด <laughs> อย่างอื่นว่าถึกนะ <laughs> หวดไอ้เงี้ย
บาท
สิบบาทนะขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า ขอให้อ้วนเครื่องหวดดีเด้อ <laughs> ให้พร ขายอย่างทั้งที่
ขายขนมโคกค่ะ
ขนมโคกโอ้ยเนาะแห้งห้อนแห้งมันแห้งมันนั่งอยู่ใกล้เตาไฟเนาะ
จ้าโบราณ
เราก็ได้ คืออาแบบโบราณเฮาเนาะบักพริกมื้อนี่ โอ้บ้านเฮานี่มีปลาแดก กินดีดี กินกินเขาเป็นปลาแดกสีตวงๆจังน้อยไหม คือคือทั้งทั้งอุบลกับแบบเดียวกันนี่แหละ
อันนี้มันยังคือยาเส้นค่ะ
ปอขยัน
ฮะ
ปอขยัน เคี้ยวมาก
เคี้ยวหมาก
ปอขยัน เอา
เคี้ยวกับมากกับปูนของคนแก่น่ะ
เอาวางซั่นสิ
เขาเฮ็ดจากหยัง
มันคือต้นนะ
หนูนึกว่ามัน
อันนี้บ่เคยเห็นเลยพี่น้องเด้อ
หนูว่ามันคุยหมกข้าว
เออ
ทางหุ้นเคี้ยวอันหยังเคี้ยว
ปอขยันพะนะ
แกนคูนมันบ่
บ่รู้ค่ะ
เขาเจ้าสิมีมีเกณฑ์คูนมีสีเสียด ที่ทั้งคุณนะ
อันนี้เป็นปอขยัน
มีผู้มีสีเสียด
ตรงนี้เคี้ยวบอกขยันกันได้ดีแล้วก็
อืม สิบเดไม่ข่อยหยังข่อยบ่เฮ็ดข่อยคือจังเถื่อเนาะ โอ้
นี่อันนี้เขาเอิ้นปอขยะ
ปอขยันแนวเขี้ยวหมากแน่
คนไงรอบกายคนคือค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่เอ้ยขายอย่างเนาะ
ขายทุกอย่างค่ะ
อืมขายบักพริกขายปลาร้าเนาะขายหอมขาย ส่วนสุแนวของอยู่
ทำไมหล่อจังเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เออ ขายอย่างเนาะเขาหน่อย ขายของทั่วไป
พันเรือรบ
เออไปยังพันทั้งเรือรบ เออ ขอบคุณหลายๆครับอันตลาดนี่ปกติคนเสียหลายเมื่อไหร่เนาะ
หลาย
ขายทุกวัน
หลายเฉพาะช่วงครับช่วงนี้อากาศร้อนคนเดินเข้ารูกันหมดครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นสิเขาคนสิประมาณช่วงค่ำบ่
ช่วงช่วงเช้าช่วงสายเนี่ยครับถ้าช่วง แดดร้อน
ถ่ายรูปคนละยัง
ไม่ค่อยมีคนแล้วครับ
โอ้
ช่วงสักบ่ายสามบ่ายสี่
บ่ายสามบ่ายสี่
พอสักห้าโมงเย็นเขาก็ซื้อขนมข้างนอก
ยายถ่ายรูปให้ให้หน่อย
ข้างนอกก็มีตลาดบ่ กินเสียบทะเลเลยกินนัวทะเลเลย ก็จังวะไปไทย เออ
ทางไหนมาขายของ
มันก็จักแล้ว
ข้างในหมดเลย
ไทยทั้งในทั้งผิดตัวทั้งในก็ได้ น้ำมันนี่ตัวทั้งในเนาะ
ใหญ่หน้ายานเลย
ครับผมครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไอหาดอันห่อนบ่พอ ห่อนเนาะ
สุดยอด
โอ้ยไปมองไหนก็ได้
แท้ฮ้อนแท้
ห่อนแท้ใช่มองเขาเจ้าขายปลาสดอยู่ทั้งไหน โอ้โอ้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วมึงเนี่ย อ๋อนี่แล้วเห็นตลาดปลาแล้วบ้าเนี่ย
ย่างไปทางพุ่นออกมาค่อยซื้อดิ
เออเนาะกลับมาจังสือเห็นแล้วของปลาดุก
พอใหญ่มาหยัง
ครับโอ้ปลาลุกปลาลุกปลาลุกเดี๋ยวกลับมาก่อนได้ที่มาซื้ออยู่ปลาลุก อันนั้นปลาอย่างนั้นน่ะ
ปลานิล
ปลานิลปุ่นตลาดปลา พี่น้องเด้อ
นี่พวกไปได้ไหม
ยังยังยัง
ได้ได้ยัง
ได้หวดอันหนึง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หน้ายานนั่นแหละ
เออได้หวดบ่มีหยังที่ไปฝากเพิ่นนะเอานี่มันจังโดน
เห็นเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เบิ่งจังติดตามอยู่
เออ ได้หยัง
คนมามาเอาสมุดเล่มเขียวค่ะ
โอ้โอ้ธนาคาร
จ้ะบ่เมืองในโทรทัศน์คือว่าหน้าบักแกอยู่นี่คือหน้า
เอา โอ้ยขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
รูปรอกว่าอยู่ในโทรทัศน์เนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยบัดสิเที่ยวมาดูเพิ่นย่องเลยนะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเคยเอ้ยกลับหาซื้อปลาจะเข้าก่อน <coughs> กางเกงไอ้ข่อยนี่เป็นคนที่ขายเขาพ่อเนี่ย
บ่กางเกงเจ้าหลายอยู่
โอ้ตีมาพี่คนนอนสันเนาะ อ่า เบ้ยพี่น้องเอ้ย ของหลายพดถาถาคนมาซื้ออยู่ ถาคนซื้ออยู่ของน่ะเตรียมอยู่ เออนะครับอันนี้คือตลาดสดของอำเภอลมสักและท่านผู้ชมเด้อพี่น้องครับของหลายแท้ๆตลาดใหญ่แท้ๆ นะครับเป็นตลาดสดที่ขายประจำ นะครับผู้ใดก็ได้เด้อแวะกันเข้ามาซื้อมาอุดหนุนกันสำหรับแม่ขายแม่ขายจังสิอยู่ได้ตัว ขายอย่างละแม่เอ้ยสวัสดีครับ อืม หัวกะมาติ
กะทิ
มาแต่เช้าแล้ว
พี่ใหญ่กะทิ
ฮะ
กะทิว่าซั่น
เออบอกเผาแหละขึ้นกะทิเขาก็เอาเป็นกะทิเนาะ อ่า
หน่วยจักบาท
สองร้อยห้าสิบ
หน่วยละสองร้อยห้าสิบ
หน่วยหนึ่งเนี่ย
มันไม่ค่อยมีนะ
กะทิ
สองร้อยห้าสิบ แม่นบอก ท่านผู้ชม นี่คือกะทิเด้อ อ่าหน่วยหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
คันคันมะพร้าวมันสิหน่วยละยี่สิบสามสิบ
อัน อันนี้ว่ามันบอกว่ามันบอกว่ามันบอกเผาสิ
บ่กะทิก็ยังเขาเพิ่นก็ยังเขียนไว้ว่ากะทิ
เอา คือแม่นบ่
แม่
มะพร้าวกะทิค่ะข้างในตักกินได้เป็น
โอ้ มะพร้าวกะทิ คือเฮาเฮาพร้าวสิเป็นบุญเลยแม่นบ่
จากตักเอาช้อนตักกินได้เลย
นั่น
บางคนก็เอาไปเชื่อม
นั่นผมผมเพิ่งจะเข้าใจนะครับเข้าใจท่านผู้ชมเพิ่งจะเข้าใจว่าอันนี้คือกะทิหรือมะพร้าวกะทิปกติผมเห็นเฉพาะเป็นมะพร้าวที่เขาไปทำอะไรเป็นน้ำกะทินะ อันนี้ทานได้เลย
อันนี้เป็นกะทิเรียบร้อย
เป็นกะทิเรียบร้อยแล้วไม่ต้องปรุงนะครับเขาปรุงอยู่ในตัวของเขาเอง อ่าอันนี้ สองร้อยห้าสิบ ใครอยากจะทดสอบใครอยากจะลองก็เชิญเลยนะครับอยู่อยู่ในตลาดนี่ นี่ นี่อะไรเนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่ยังหมักยัง ฮะ หมักฟักข้าวอ๋อ รู้ ฮะ แม่นอยู่บ่ อ่ะ ได้เห็นได้แหละครับอันนี้เน่าอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อสิ้น
ไหลแห้งบ่ค่ะ
หลายแห้งแท้ๆแม่
อันอันนี้กับกะทินี่นี่นี่
เอาหวัดดีแม่หวัดดีครับ
นี่นี่ทั้งในนี่ก็เป็นกะทินี่กะทินี่
เฮ้ โอ้นี่บ่
หลายแห้งโพด
หลายแห้งโพด
อันอันนี้ก็สิลูกละลูกละสองร้อยคือกัน
แล้วมายังไหนไปยังไหนคือมาสองคน
มา การมางานนี่เลยเคยเห็นตลาดก็เลยแวะ
มายังไหนจังมาสองคน
มาตลาดตรงมาตั้งแต่ผุนขอนแก่นผุนแม่แม่ คือก็สิพยายามพี่น้องก็เลยแวะมาสิไปทอดปลาปลา
พยายามหวะพยายามไหน
เวลาไม่ยามในตลาด
ยาม ในตลาดนี่ละ
เรื่อย
ฮะกันนี้แหละคือแม่บอกอยู่ผมก็มายาม
มาเที่ยวตอนไอ้ไอ้ไง
ครับครับ
โอ้ เอาถ่ายรูปนำแดงนางบูจักนุ่มหน้าหยา
เออนั่น นั่น
โอ้ไอ้นมหน้ายานหนูจักเพิ่นเนาะเพิ่นเว้าเก่งอีตายอยู่ในโทรทัศน์นะ
เอ อ อ้าว จ้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเราซื้อหวดดิวะ
ซื้อหวดบ่มีแนวอีซื้อ เนี่ย เอาไปฝากมันจะคิดจะเห็นกันโดน
เป็นนึ่งข้าวเหนียวตีคุณใหญ่
เอาให้
กันหนึ่งข้าวเหนียวแม่หนึ่งข้าวเหนียว จ้าจ้า
น้อยนะจ๊ะ
อ๋อ เห็นบ่เออนั่นอ้าว
อ่ะเราก็ได้ไปเผาพ่อใหญ่รอดจริง
ไม่ได้ไปเขาเพราะงานงานอยู่คนละทาง
โอ้ยเราบ่ใช่เท่าเราเจ้า
เนี่ย หกสี่ว่าซั่น
เราบ่ได้เฮ็ดอย่างนี้
ก็โอ้ยก็เฮ็ด
เรามีแต่ลำแต่ห้องเสื้อ
โอ้ยก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะแม่เอ้ย
ย่างหายามพี่น้อง
เออหายามพี่น้อง
สร้างมาเที่ยวก่อนเนาะมา
มาสิไปทอดประปานะเพิ่นมื้ออื่น
โอ้บ้านไหน
บ้านนี่ยังก็
อยู่ลมเก่าจังหวัด
อยู่ลมเก่าจังหวัดหยัง
โอ้ลมเก่าไปหุ่น
อ่าแล้วก็สิแวะบ้านพี่สาว
อยู่ไหน
พี่สาวอยู่บ้านเก่งโตน
โอ
เก่งโตนก็สิแวะหาเนี่ยไปฝากเพิ่นบ่มีแนวสิคนก็เลยสิซื้อหวดไปฝากเพิ่น <laughs> เอ้ยแล้วไปซื้อ
คักคัก
ไปซื้อปลาก่อนบัด ซื้อปลา
อันนี้แม่ขายด้วยจักบาทสองร้อยห้า
หน่วยละ
สองร้อยห้าสิบ
เอาไปกินเลยนั่นละหน่วย
เมื่อละสองร้อยห้าสิบ สาธุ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  อ่า
แพง
ครับหลายหลายพี่น้องเด้อของกินของใส่หลาย โดยเฉพาะพี่น้องทั้งลมส่วนใหญ่เขาเจ้าจะเอานี่ได้ไปไว้ นี่ เอาของแห้งๆปลาแห้งไปไว้ในไร่ในสวนนะเพราะเขาเจ้าว่าใครได้ลงมาตลาด นี่เขาเจ้าสิเอาถึงจะปลาแห้งปลาอบถึงสิไปไว้ อ่า พอว่าใครลงมาจับจ่ายตลาดนะ อืม พุ่นไปทั้งพุ่นมันเอาไปทั้งพุ่น จังอ่ะ นี่ ใช่ละ
โอเค
ได้แล้วเด้อผู้ชมเรื่องของฝาก นะครับอ่าปลา อะไรกิโลอันนี้ ใช่ละแม่ค้าขายไข่ใส่นอ
นี่เด้จะสิบนน้ำปลานี่เลย
แม่นแม่นอยู่บ่ แม่ค้าขายไข่คนละอันอยู่บ่ เอาไข่ไหม
แผงเท่าไหร่คะ
โอ้ยจักแล้วน่ะมันจะขายบ่คือกันบ่ เอานี่เพียงเนี่ย เออ เอาถุงหนึ่ง อ่าสั่งไม่เพิ่น ร้อยยี่สิบบาท อ่า น่ะใช่ละ ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ได้แล้วนี่ก็ไข่ ไข่นะท่านผู้ชมไข่ฮะได้แล้วหวานเนี่ยของฝาก ออกไปทั้งคนละทั้งของท่าน ความกระจ่างกับผมเด้อ
ค่ะ
อ่าหัวละมืออื่นมืออื่นยังซองมือเจ้าของ
ค่ะ
<laughs> ครับผม ครับครับอืมนั่นโอ้ย
นี่เห็นว่ามันแตกต่างกัน
ใส่
นี่นี่นี่มะพร้าวธรรมดาเนี่ยสิบเจ็ดบาทเนี่ย
มะพร้าวธรรมดามะพร้าว
อืม
เอา
กะทิเราบ่เคยกินมะพร้าวกะทิเดี๋ยวนะ
นั่นอัน นั่นมันสิเขียนว่ากะทินี่
บ่ได้มีผ้าเดี๋ยวนะเราอีได้รู้ว่า
บ่บ่บ่รู้จัก
อืมบ่บ่ บ่บ่คงจักหรอกครับ
มันจะเป็นเนื้อ
ผมยังบ่ฮู้เลยเนี่ยว่าอันนี้มันกะทิฮะ
เอาไปลองจักอันเราบ่เคย
เอียง
เออเออเออเอาไปลองเอาไปลอง
เอาให้จักลูกนะ
เออเออเอาไปลองมะพร้าวกะทิ
ได้คนตัวได้
ที่
ได้กินแล้วติดใจเลยนะ
เออเอาสีให้นะให้เราน้อย
เอา
บ่เราสิรู้
เออ
คนขายสิรู้ว่าอันใดแซ่บบ่
อันนี้กะทิ กะทิเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แดงพวกกันแดงไง
หลาย
อืม
ที่เราจับอยู่นะ
อ่า
กะทินี่ผม
มันแก่แต่มันบ่ค่อยฟูหลาย
อ่า
กะทิคือกินเลยค่ะ
ผมว่ามันซื้อบักข้าวไปเฮ็ดกะทิ
อันนี้บอแมนนั้น
อันนี้บ่แม่นว่าซั่น
อันนั้นถ้าซื้อมะพร้าวอันนั้นไปจะเทน้ำกะทิตัวนั้น
อันอันนี้เนาะ
จ้า
แต่ว่าคือกันต้นต้นคือกันบ่
ค่ะอ๋อมันลงมาจากต้นเดียวแซงเดียวมันจะเป็นกะทิอยู่น้อยที่สุด
อันนี้ละกันค่ะเอาเก้าสิบ
เอาแล้วสิรู้ได้จั่งใดว่ามัน
เออ
ฟังเสียงค่ะ
เป็นกะทิ
เก้าสิบพนันแล้วว่าเดี๋ยวเด้อ
อ่าแล้วก็เอาน้ำตาลโรยแล้วก็ตักกินได้เลยจ้ะ
เออนั่น
ซีไปกินง่ายบ่ให้เราพาให้เบิ่งไปอย่างมันจะคักๆดี
ฮะ
น้ำมัน
มันได้อ้อ
บ่มันมันอันสิไปหนาอยู่
เออไปเออค่ะค่ะ
เท่าไหร่ก่อ
เก้าสิบจ้า
เก้าสิบบาทอืม
แล้วซื้อปลาซื้อเบอร์เราจะเอาไปไหนเนาะ
อ้าว แปด สี่สิบหกสิบแปดสิบ เก้าสิบบาทดิเอามาให้เราอีกบาทหนึ่ง เออสิบบาท สิไป
เอาจะเอาจะเอาใบอันนั้นขึ้นมาของพี่เป็นใบ
แวะ ไปไหน
ใบซาว
ใช่ล่ะ
ห้า
โอ้ ครับ
เออนะ
อ่า ใช่นี่บ่
เออ อาจะเอามาเกิน
มันเกิน
นี่ไง
โอ้
โอ้
อันนี้มันมันอันกะทิเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มะพร้าว
กะทิเลยที่แรกผมว่ามันว่ามันสิซื้อบักข้าวไปเฮ็ดกะทิ แต่ว่าอันนี้เป็นกะทิแล้วแล้วพาเรากินเลยเด้อ
โรยน้ำตาลโรยน้ำตาลกินเลย
บ่ต้องไปคั้นมัน
บ่ต้องไปคั่นน่ะนะ
เอาน้ำตาลโรย
บ่ต้องไปขูด
พี่น้องอาจจะงงก็อาจจะงงเพราะว่าปกติผมนึกว่าซื้อมะพร้าวไปไปทำกะทิแต่ไม่ใช่
คันคันบักพร้าวเลยมันสิมัน มันสิเป็นจั่งซี้
นี่นี่เนี่ยมันมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละอ่าคล้ายๆกัน จงเข้าใจว่ากะทิก็คือกะทิไม่ใช่มะพร้าวขอบคุณครับ <laughs> หรือข้าวปุ้นจากร่มสักฮะ <laughs> เดี๋ยวซื้อซื้อดินะซื้อเนี่ย
กระชาย
กระชาย
ข้าวปุ้น
มาละสิบบาทอืมมา
เอามาด้วยข้าวปุ้นลมสักแซ่บอีหลีเด้อข้าวปุ้นลมสักกะแซ่บอีหลีเด้อ
เออเอา นั่นนั่นนั่นโอเคโอเคโอเคครับ
กระชายลมสักกะแซ่บแซ่บ
เออนั่นมา
กำละสิบบาท
กระชายลมสัก สิบบาท
สิบบาท
อ่า
สองอัน
ก็สองอัน
พอ
พ่อหมออยู่หรอเนาะ
พอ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 นี่คือสิพอพอ อ่ะ
ค่ะยี่สิบบาทขอบคุณ
นั่น นี่เด้
บ่ต้องท้อนลูกล่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องทอดเนาะผมก็สปอร์ตพ่อเราไม่ต้องเอา <laughs> เอ้ยพี่น้องเคยเออไปเห็นกันก็ไม่ได้ล้อยิ้มเถอะดีแล้ว เออ อ้าวนี่ โอ้ คือไปถือมาหนักๆต้นได้ย่ายป่ะนี่ไหม
ไก่ก็หิ้วหนักเห็นบ่นะเนี้ย
เนาะ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ได้ของแล้วสิเมื่อเดียวบาทเลย อ่านี่ได้ของฝากจังสิละได้หวดได้มวยได้ปูปลาหน้าน้ำ แต่ขอบคุณสำหรับพี่น้องเลือไปคุยกับพี่น้องแฟนเพลงอยู่ในตลาดตลาดสดอยู่อำเภอลมสักนะครับแต่ว่าจะมาย่ามนี่มันสิหลงเหลงมันสิเหยียดพี่หลอก มาช่วงระยะบ่ายๆก็นี่จังสิมีคนครับขอบคุณพี่น้องครับติดตามช่องใหม่ของใหญ่หนายานเด้อใหญ่หนายานแฟนเพจสองและก็ใหญ่หนายาน Channel ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณครับ โอ้จนเอียงวะ มาสร้างผินเลยมั้งเฮ้อ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะรอเจอเจอ
จ้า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 อืมเอา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าอย่างมาเที่ยวไกลให้ละ
อืม จ้า
เจ้าอย่างมาเที่ยวไกลให้ละ
มาธุระก็เลยแวะมาตลาดครับ ครับ <laughs> ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ